ฉีกกรอบแนวความคิดของร้านข้าวต้มแบบเดิมๆแล้วเปิดรับความอร่อยที่มาพร้อมกับความสุขได้ที่ร้านข้าวต้มแสนสุขณบางแสน ร้านข้าวต้มเปลี่ยนสีได้ทุกวันที่เดียวในบางแสน โดดเด่นด้วยการตกแต่งร้านสไตล์โมเดิร์นโปร่งสบาย บริการดี อาหารอร่อย และที่สำคัญราคาไม่แพง ร้านข้าวต้มแสนสุขณบางแสน มีหลากหลายเมนูที่อยากให้คุณได้ลิ้มลอง ไม่ว่าจะเป็นข้ามฟากไม่ได้ ไข่ สิบแปด มงกุฎทรมานฉันทำไม ฟุตไก่ซุปเปอร์ กุ้งผัดกระเทียมโทนเป็นต้น ร้านข้าวต้มแสนสุขณบางแสนเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นถึงตีห้า โทรสำรองที่นั่งได้ที่หมายเลข ศูนย์ สาม แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า ห้า หรือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สี่ ห้า หก สี่ หก แล้วพบกันนะคะ